สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง NAWENG ROVER นะครับตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผมเป้ยนาเวงนะครับ วันนี้ผมเป้ยนาเวงครับจะพาเพื่อนทุกท่านครับมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เป็นรอบแบ่งกลุ่มครับนัดที่สี่นะครับผมในกลุ่ม B ครับเป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับหงส์แดงลิเวอร์พูล เปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการเยือนของทีมแอตเลติโกมาดริดนะฮะ ซึ่งการจำลองการแข่งขันวันนี้ขึ้นมาผมใช้เกม FIFA ยี่สิบสอง นะครับตั้งค่าให้ เอ ไอ แข่งกันเองโดยมีผมเป้ยนาเวงครับ เป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผมรักใครชอบใคร เชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับ และที่สำคัญนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัยท่านณที่นี้ด้วยนะครับผม ซึ่งหน้ารัดเอ้ยซึ่งนัดล่าสุดนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับที่ทั้งคู่ที่เจอกันมาคือ นัดที่สามที่ผ่านมาครับก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับบุกไป อัดแอตเลติโกมาดริดถึงถิ่นสามประตูต่อสองครับมาดูครับว่าวันนี้ครับลิเวอร์พูลจะย้ำแค้นหรือว่าจะโดนทางด้านฝั่งของทีมเยือนล้างแค้นนะฮะ รักใครชอบใครก็สามารถคอมเมนต์บอกเข้ามาได้นะครับผม หรือทายสกอร์กันเล่นเข้ามาได้ครับว่าคู่นี้แข่งจริงจะจบที่สกอร์เท่าไหร่ครับ แต่ก่อนดูคู่แข่งจริงก็ดูคู่นี้ก่อนนะฮะ และนี่ครับคือรายชื่อทางฝั่งเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับ รายชื่อเตะวันแข่งจริงอาจจะไม่ตรงตามนี้ไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ วันนี้ลิเวอร์พูลมาลบ สี่ สาม สาม ครับกองหน้ามีโซต้าเฟอร์มิโนแล้วก็ซาร่าครับแนวรุกนะฮะ ตรงกลางมีมิลเนอร์ครับ โจนครับแล้วก็เฮนเดอร์สันฮะ นี่คือรายชื่อของทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดครับผม ในลูกนี้กินส์มันโซเลสครับคาราสโก้ครับแล้วก็ยอเรนเต้ครับ ตรงกลางมีคองด็อกเบียครับโกเก้ก็เริ่มมานะฮะ เอาละครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สี่ครับในกลุ่ม บี ครับเริ่มต้นขึ้นแล้วนะฮะเป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะครับ วันนี้ครับเจ้าบ้านมาในชุดเสื้อสีแดงเกงสีแดงครับ บุกจากขวาไปซ้ายครับส่วนด้านของแอตเลติโกมาดริดครับวันนี้มาในชุดเสื้อสีน้ำเงินครับกางเกงสีน้ำเงินบุกจากซ้ายไปขวานะครับ เคอร์ติสโจนครับ โคนาเต้ครับ โรเบอร์สัน เอาครับนี่มิลเนอร์พลิกได้แทงมาทางด้านซ้าย โซต้าเปิดลูกนี้เข้ามาแต่ว่ามันบอลมันมันเบาไปหน่อยครับเข้ามือสั้นของยานโอบักนะครับ บักสัตว์ยาวขึ้นมา ลิเวอร์พูลเก็บได้ครับเฟอร์มิโน เฟอร์มิโนตรงนี้โดนยอเรนเต้ครับสอยนะฮะ เอาครับโซเลสคืนมาที่คองดอกเบีย กินส์มันให้ต่อมาลือมาครับมาทางซ้ายที่คาราสโก กินสมันครับเอาครับเลยมาเอาหลุยซัวเรสโอ้โหเบเกอร์ตรงนี้ยังเซฟไว้ได้นะ นี่ครับจังหวะกดด้วยขวาเน้นๆนะฮะ ลูกเตะมุมครั้งแรกของเกมครับเป็นของทางฝั่งแอตมาดริดนะฮะเหลือมาเปิดเข้ามาเอาบอลคุกคิกกันอยู่ สามลูกนี้ติดบล็อก เชมเบอร์เลนเออขออภัยเป็นอาโนนะแหม เห็นชื่อยาวๆครับขออภัยด้วยนะ ครับ เคอร์ติสโจนครับมาที่ซาร่าซาร่าโดนลุมครับ มิลเนอร์ ซาร่าให้มาที่ฟิมิโนฟิโนออกมาทางขวาฟิลโจนเออขอไปไม่ใช่ฟิลโจนครับเคอร์ติสโจนนะ โอ้โหนี่เป็นไรไม่ทราบ พูดผิดพูดถูกนะฮะไม่ได้ทำคลิปนานนะครับผม ตื่นเต้นนะฮะ โกเกครับ หรือมา ครับกินสมัน ให้มาที่คองดอกเบียคองดอกเบียมีพื้นที่ยาวๆ ทางซ้ายคาราสโก ของดอกเบียตอกโซนขึ้นมาอืมนิ่งติดทางด้านของอาโนครับ โจนครับมาด้านขวาที่ซาร่าซาร่ามีพื้นที่ครับเปิดมาลุ้นลูกนี้แต่ว่าด้านของซาวิดครับถึงบอลก่อนนะฮะ บอลเข้ามือโอบักครับ โอบักสาดยาวขึ้นมา แอตมาดริดครับได้บอลมาด้านขวาครับยอรินเต้ มากอสยอรินเต้ครับ ไปมาที่กลางที่โกเก โกเกชิปเข้าในมาได้มงเน้นๆเบเกอร์โอ้โห นึกว่าหายครับแม่ยังอยู่ครับยังศูนย์ศูนย์อยู่นะฮะ แม่จังหวะนิ่งๆของแอตมาดริดครับยังขึ้นนำไม่ได้นะครับ โคนาเต้ครับให้มาที่อาโน อาโนแทงที่ซาร่า ซาร่าเอานี่จ่ายเบาไปหน่อยครับ รูปเกมผ่านมาประมาณยี่สิบห้าทีครับถือว่าแอตมาดริดทำเกมได้ดีกว่านิดนึงนะฮะ โยเรนเต้ครับโอเคมาที่หลุยส์โซเลส โซเลสแตะหนีเบอร์กิลฟันได โซเลสตึงจังหวะนึงครับรอเพิ่มเติมจะเปิดนี้ติดทางด้านของฟันไดฮะ โอเคครับมาที่ยอเรนเต้ เปิดมาเสาแรกตวัดยิงลูกนี้มันเข้าหน้าต่างนะฮะ เล่นยากครับลูกนี้ครับไม่มีมุมยิงนะฮะ
Well, he took a chance there, and he probably regrets it now.
อาโนถือว่าประกบได้ดีครับ ตามมาจากฝั่งขวาเลยก็มาประกบที่เสาแรกนะ แดนกลางของทางฝั่งแอตมาดริดครับถือว่าดีกว่าครับตอนนี้กินสมันแหวกสองแหวกสามไหมตวัดเข้ามาเลอมาป้ายมาใส่ซัวเรสโอ้เบเกอร์อีกแล้วโอ้โห
Reflexes are so good there.
แม่วันนี้พี่แกนี่เซฟจะจะนี่สามครั้งแล้วนะ นี่ครับบอลเข้าทางโซเลสนะกดโดยซ้ายแต่ว่าเบเกอร์ครับยังเซฟไว้ได้นะ โอ้ หรือมาเปิดเข้ามาครับยังไงครับแถวสองเป็นของแอตมาดริดนะฮะโกเก โกเกผาบอลขึ้นมาเองจะกดตรงนี้ติดบล็อกของโคนาเต้ครับเฮเดอร์สันขึ้นมาที่เบเกอร์ เบเกอร์ถือว่าเปิดจังหวะนี้ถือได้ดีนะฮะมิลเนอร์ครับ เฟอร์มิโน เฟอร์มิโนครับมาที่ซาร่าเลยกับเฟอร์มิโน สวยครับเฮเดอร์สันลูกนี้ เล่นเกมนะครับทางด้านของลิเวอร์พูลนะฮะ เอาลิเวอร์พูลดักได้ครับ เฮเดอร์สัน เฮเดอร์สันต้องดึงช้าหนึ่งนะฮะเกมเร็วเกินครับ เฮเดอร์สันหมุนก่อนหนึ่งรอบครับมาที่เคอร์ติสโจนเฟอร์มิโนมาที่มิลเนอร์มิลเนอร์จะขอส่องไก่ติดทางด้านของซาวิด สุเดชครับไปมาที่ด้านของเลอมาของตกเบียร์ครับ ของนกเบียร์เปลี่ยนแกนทางด้านซ้ายครับที่คาราสโก คาราสโกครับพลิกไม่ได้ต้องย้อนขึ้นมาครับให้มาที่กินส์มัน ของนกเบียร์ของนกเบียร์โซเลส เลอมาเอาโซเลส โดยโคนาเต้ยิงนี้ติดบล็อกครับ ถือว่าเป็นเกมที่ที่อึดอัดสำหรับเจ้าบ้านนะเกมนี้ จังหวะเซฟของไอซงเบเกอร์ครับโอ้โหอย่างเหนือลูกนี้ไหม ลูกตีมุมของแอตมาดริดครับโอเคเปิดมากลางประตูแล้วขึ้นจังหวะนี้โอ้ยยังไงครับแม่ โอ้ อ่าเพื่อตอนนี้ครับเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกแล้วนะเหลือเวลาประมาณไม่ถึงห้านาทีครับตอนนี้ ต้องดูครับถือว่า เกมคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ดับห้าดาวเลยนะพลาดไม่ได้ครับเพื่อน มาดูกลิ่นของโค้ชครับซิมิโอเน่กับทางด้านของเจเกนคอฟครับใครจะเหนือกันนะฮะ เฟอร์มิโน่ครับโอ้หลบมาสวยเฟอร์มิโน่ครึ่งต่อเพื่อนกดด้วยขวาโอบักก็ไม่ยอมเหมือนกันนะแม่ พุ่งได้สวยครับโอบักครับลูกนี้
Yes, it's a good save, but he should score from there.
ยิงได้ขวาเน้นๆนะฮะ ครึ่งแรกครับทดหนึ่งนาทีนะ อาโนเปิดเข้ามาครับคิมิเนสมุสกัดไม่ได้ เข้าทางคือตีโจนครับ เฟอร์มิเนอร์เฮเดอร์สันเล่นกับเฟอร์มิโน โซตากดลูกนี้หุย เอาครับได้กดดันอีกครั้งหนึ่งครับน่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายของเกมในครึ่งแรกนะฮะ นี่ครับโซตากดลูกนี้เน้นๆนะฮะ โอ้โห โอบะครับยังยืนถูกที่ถูกเวลาครับ อานุครับเปิดมากลางประตูยังไง เดี๋ยวเรนเต้ครับเคลียร์ขึ้นหน้าแล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกนะครับผม การจะลองการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับระหว่างลิเวอร์พูลกับแอตเลติโกมาดริดครับครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับผม
Yes, there's certainly room for improvement. He struggled to have any real impact on the game.
He hasn't got on the ball enough, and when he has, he's
เอาละครับมาดูครึ่งหลังกันต่อนะฮะ เพื่อนๆครับรับชมและถูกใจชอบใจก็ฝากกด subscribe ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ROVER ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER แล้วก็แฟนเพจนาเวงเกมเมอร์ด้วยครับผมลิงก์ด้านล่างนะครับผมขอบพระคุณครับ ครับเริ่มเกมมาลิเวอร์พูลบุกใส่เลยนะฮะมิลเนอร์ เอาเบอร์กิวฟันได้ครับออกมาที่มิลเนอร์ ฟิมิโนแทงมาเฮเดอร์สันไหลต่อฟิมิโน ฟิวเออขอไป <laughs> หลงติดปากเรียกฟิลโจนตลอดเลยนะฮะสำหรับเคอร์ติสโจนผมขออภัยนะฮะ โซเลสครับ มาด้านซ้ายสุด ยานิคาราสโก คาราสโกครับ โดนลุมสองคาราสโกครับจะแก้ไขยังไง โซเลสเปิดมาติดโคนาเต้ครับโอ้โหนี่โคนาเต้นี่ไม่ให้โซเลสพลิกเลยนะฮะ เฮเดอร์สันครับ เอากลางมาฟิมิโน จ่ายสวยครับเฮเดอร์สัน กลางมามิลเนอร์ มิลเนอร์ให้มาที่โจนครับโจนแทงมาที่ซาร่า เคอร์ติโจนสับขาหลอกหนึ่งทีครับตอกส้นมา มิลเนอร์ เล่นจังหวะเดียวฟืมิโนโอ้ยหนึ่งคานครับ เอายังศูนย์ศูนย์อยู่นะฮะ
Well, you can. That was so unlucky. How close was that?
แอตมาดริดก็รอดตัว ไปครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
Well, they're certainly getting You just sense that the goal is coming.
กินสมัน ครับไขว้มาที่โซเลส
They're playing so well at the moment.
กินสมัน สวยครับจังหวะนี้เรือมามาที่โซเลส โซเลสแตะหนีเองไหลที่โกเกซัดไกลโอ้ยบอลมันไม่ ตรงกรอบ
It's a good effort from that range, but I think the keeper had it covered.
นะฮะ ครับคู่นี้ถือว่าบุกอ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ บุกใส่กันแบบไม่ยั้งเลยนะฮะ เปิดเกมบุกใส่กันเต็มที่นะครับ แต่ว่าสกอร์ยังไม่มีครับคู่นี้ เอาละครับเชมเบอร์เลนครับลงมาแทนทางด้านของเจมส์มิลเนอร์ครับส่วนทางด้านของแอตมาดริดครับถอดทางด้านของ ของด็อกเบียร์ออกครับแล้วก็ส่งทางด้านของเดพาวลงมานะฮะถือว่าเดพาวตรงนี้ฟอร์มดีมากนะครับ นักเตะทีมชาติอาร์เจนตินาครับเดพาว ฟิมิโนเอาครับแอตมาดริดยังมาได้ครับเดพาวครับ เดอมาเล่นกับกินส์มันกินส์มันแทงต่อที่เดอมา เลอมายังไงฮะเปิดมาสัตว์โอ้ยคนละหนึ่งคานครับวันนี้
Well, it's so difficult to get that on target. He's done fantastically well. He can count himself unlucky there.
โอ้ โหนี่ครับ ถือว่าหายกันนะคนละหนึ่งคานนะครับ เอาครับลิเวอร์พูลครับ ถอดเวอร์กิลฟานไดออกครับแล้วก็ส่งโจเอลมาติปลงมานะฮะ แหมถอดกองหลังครับวันนี้ลิเวอร์พูล นานๆทีครับเห็น เอ ไอ มันเปลี่ยนกองหลังลงนะฮะ โรเบร์ตสันครับ มาตีฟครับโรเบร์ตสัน เอาครับตรงนี้โซต้าสำรองของลิเวอร์พูลยังมีมาเน่นะฮะ เชมเบอร์เลน โจนครับมาที่ฟิมิโน ขวามีซาร่าเอาจากนี้สวยครับไม่ล้ำหน้าครับซาร่า ซาร่าไปของกลางมาแต่ว่ากิมิเนสครับถึงบอลก่อนครับโอ้โหบอลเข้าทางกิสมันอีกนะฮะ กิสมัน มาที่โกเก โกเกโอ้โหตรงนี้จ่ายติดครับ งานงอกครับจังหวะนี้ครับลิเวอร์พูลมาแล้วครับ อืมแต่ว่าลิเวอร์พูลจะทำเร็วไม่ได้ครับ ซาร่า อาโนชิปคืนซาร่าครับถือว่าสวยครับตรงนี้ ซาร่าไหลมาฟิโอ้เฟอร์มิโน่แม่ นี่พี่แกนี่ตั้งใจปาดเข้าในเลยนะ อ่าครับแอดมิดสวนกลับเลยครับเดอะพาว เดอะพาวแตะหนีโอ้โหเดอะพาวมีความเร็วฮะ แทงมาด้านของกินส์มันเน่งๆแต่ว่าติดไอ้ทรงเบเกอร์ครับโอ้โห คู่นี้ยิงกันแหลกลานนะแต่ว่ายังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นนะฮะ โจนครับมาที่ซาร่า ซาร่าแตะนี้ครับโอ้โหแตะนี้คาราสโก้ครับ ซาร่า ย้อนมาที่อาโนครับ เคอร์ติสโจนเปิดมาติดทางด้านของเอเมโซครับอาร์เฮเดสันปาดมาอีกเรียบร้อยครับดิโอโกโซต้ามา เอาเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากยิงของดิโอโกโซต้านะฮะ เรียบร้อยครับ บัตรจะยิงนี่มันยิงง่ายๆเลยนะนี่ฮะ โอ้เซนเตอร์ของทางฝั่งแอตมาดริดนี่ยืนหลงตำแหน่งกันนะฮะ ซาวิดครับยืนห่างทางด้านของ โซต้าก็เรียบร้อยครับลิเวอร์พูลขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ แอตมาดริดถือว่าวันนี้เล่นไม่เล่นได้ดีเลยนะแต่ว่าไม่ขี้เหร่เลยนะแต่แต่ว่ายิงไม่ได้เท่านั้นเองครับ <coughs> ขออภัยครับผม ตอนนี้เข้าสู่ช่วงสิบนาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วฮะตอนนี้ลิเวอร์พูลนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ ตอนนี้ครับแอตมาดริดมีอะไรต้องใส่เต็ม max นะฮะโซเลสแทงมาแต่ว่าเบเกอร์ออกมาตัดบอลไม่ได้ก่อนนะฮะก็ดึงจังหวะนิดนึงครับ ไม่รีบครับเบเกอร์เล่นสั้นครับฮันเมติเฮนเดอร์สัน เคอร์ติสโจน เชมเบอร์เลนเออขออภัยอ่าฟูมิโน่นะฮะ วันนี้อ่านผิดอ่านถูกนะฮะ ฟูมิโน่ โดนสวิตแย่บอลครับแต่ว่ายังเก็บบอลได้ครับเคอร์ติสโจนที่ฟูมิโน่ครับ เอาฟูมิโน่จับบอลลั่นอีกนะฮะ
And in general, they controlled the game.
กิสมัน เดอะพาวโยกมาเอาเลอมาแต่ว่ามีธงจากภูมิกับเส้นนะฮะ
To make his movement quite so quickly there.
นี่ครับ ออกตัวเร็วนิดนึงครับสำหรับทางด้านของเลอมาชัดเจนครับตรงนี้ครับ
Substitution time is it?
อ่าเปลี่ยนตัวอีกคนครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับ ถอดโคนาเต้ออกครับก็ส่งเยาวชนลงมานะครับมอร์แกนบอยนะฮะ ส่งเด็กมาหาประสบการณ์ฮะแล้วก็ลงมานี่ได้เปิดลุกตั้งเตะเลยนะฮะ แล้วก็แอมนิขอเปลี่ยนบ้างครับ ส่งฟิลิปเป้ลงมาแทนด้านของซาวิดนะฮะ มอร์แกนบอยครับอยู่ที่บอลนะ เป็นสั้นครับมาที่เคอร์ติสโจน
Liverpool
ถึงสั้นครับ
They've also had great backing from the top. Just
เอาครับซาร่าเบิ้ลเข้ากลางมาเคอร์ติสโจน โฟมิโน่ครับที่เชมเบอร์เลน ต้องดูว่าครึ่งหลังกรรมการทดกี่นาทีนะฮะ โฟมิโน่มาที่เคอร์ติสโจนซัดไหมขวามีซาร่าชิปลูกนี้มาตีลังกาแล้วก็เรียบร้อยครับสองประตูต่อศูนย์ อาโนครับโอ้ครึ่งหลังทดสองนาทีฮะ จังหวะจังหวะตีลังกาลูกนี้ครับหรือว่าจักรยานอากาศนะฮะของอเล็กเซอร์อาโน ถือว่าเป็นลูกที่สุดสวยเลยนะฮะ โอบักเซ็งนะครับนี่ฮะซาร่าชิปมาดื้อแล้วชิปเฉยๆนี่นะฮะ
Great
ขึ้นฟาดลูกนี้โอ้โหขึ้นฟาดหน้าเน็ตครับเรียบร้อยครับสองศูนย์ปิดข่าวครับ จบเกมปิดเคสนะฮะ ลิเวอร์พูลน่าจะคว้าสามแต้มได้นะฮะแบบนี้ เอาครับผู้ตัดสินยังให้โอกาสมาดริดนะฮะเผื่อได้ ลูกตีไข่แตกฮะแต่ว่าขอไปเข้ามางี้ไม่น่าทันแล้วก็เรียบร้อยครับผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์คว้าสามแต้มกับคว้าสามแต้มนะฮะ
Another
ส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงครับก็ต้องติดตามชมกันต่อไปวันนี้ผมเปิ้ลนาเวงขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า
What did you make of his contribution? Well, that performance sums him up, really. You're never disappointed with what he gives you. Such a good player.